น้องๆ สาย Business และสายรัฐศาสตร์ห้ามพลาด เพราะวันนี้เราจะพาทุกคนไปคุยกับพี่มิกที่เรียน MIT MBA แล้วก็ hks หรือว่า Harvard Kennedy School ควบคู่ทั้ง MBA แล้วก็รัฐศาสตร์ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับพี่มิกแล้วนะคะ พี่มิกก็คือคนที่มีโอกาสได้ไปเรียน Dual Degree นะคะที่ MIT แล้วก็ hks นะคะ ก็คือเรียนควบคู่ปริญญา MBA แล้วก็MPA ก็คือ Master in Public Administration hks หรือว่าต่อโททั้งสายบริหารธุรกิจ แล้วก็สายรัฐศาสตร์คู่กันเลยอ่ะอันนี้เป็นปริญญาเดียวกับคุณทิมพิธานักการเมืองชื่อดังในปัจจุบันนะคะ เหมือนกันเป๊ะเลย แนะนำตัวก่อนค่ะว่าก่อนไปเรียนอะทำอะไรอยู่ แล้วก็ตอนนี้ทำอะไรอยู่
ชื่อมิกนะครับ ก่อนไปเรียนก็ตอนตรีก็เรียนวิศวะคอมจุฬาจบมาแล้วก็ไปทำ
อืม
SCG ตอนนั้นเป็น SG เริ่มเป็น SG Paper ตอนที่ตอนนี้เป็น SG Packaging ที่ IPO แล้วเริ่มมาเป็นเหมือนเป็น
อืม
IT Engineer ก่อนทำไปสักพักก็เปลี่ยนไปทำ BD ทำไปสักพักก็โดนย้ายไปทำ Supply Chain Strategy
อืม
หลังจากนั้นทำไปมา3 role เนี้ยประมาณ 6 ปีรวมกันก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยถึงเวลาไปเรียนต่อละ
โอเค ก็คือเหมือนตอนแรกทำวิศวะมาเราก็ย้ายสายไปแนว business ก็เลยคิดว่า เอ้ย งั้นถ้าเรียนต่ออ่ะ มาเรียน MBA น่าจะใช่ แต่ที่กิ๊บเก๋ก็คือมีการควบคู่ในปริญญา MPA มาด้วย อันนี้ตอนนั้นคิดยังไงถึงสมัครเรียน Dual Degree อะค่ะ
จริงๆตอนแรกนะก็คือไม่ได้คิดหรอกก็คือคิดว่าจะมาเรียน MBA นั่นแหละแต่ทีเนี้ยตอนเราทำใบสมัครอะมันก็ต้องนั่ง reflect ตัวเองว่าแบบเอ๊ะจริงๆแล้วแบบเราอยากทำอะไรเราเหมือนเราเขียน essay เราก็ต้องแบบเหมือนมีเขียนถึงเรื่องว่าแบบเฮ้ย goal ของเราคืออะไรมาเราก็เริ่มท้ายก็ได้ข้อสรุปมาว่าเราเป็นคนอยากเดินทางย้ายที่ไปเรื่อยๆอยากที่จะช่วยเหลือคนอื่นก็เลยเริ่มพยายามดูว่าเอ๊ะมันมีงานอะไรที่มัน
อืม
apply
อืม
เราก็ไปเจอ international development นี่มันคือสายงานอะไรนะแล้วก็พอคิดไปคิดมาก็เริ่มเอ๊ะหรือว่าจริงๆเราไปเรียนอย่างอื่นดีจริงๆ MBA จะไม่ได้ตอบโจทย์ป่ะก็เลยทำ research เพิ่มแล้วก็ไปเจอโรงเรียนอื่นๆหรือ degree ด้านอื่นๆก็เลยเริ่มดูตรงนี้มากขึ้นแล้วพอ research ลึกลงไปอีกก็เจอว่าเอ๊ะแต่จริงๆอ่ะมันทำ dual degree ได้นะไอ้ที่เราเตรียมไปแล้วเราคิดอยู่แล้วว่าเราจะไปเรียน
อืม
MBA จริงๆเราก็อยากเรียนเหมือนกันสุดท้ายก็เลยอ่ะงั้นก็เรียนทั้งสองอย่าง
ก็เลยออกมาเป็น dual degree ซึ่งอันนี้ก็เป็นโปรแกรมที่จริงๆมีหลายๆคนสมัครมาอย่างนี้เหมือนกัน ซึ่งมัน work ยังไงคะ hks สามารถควบกับ MBA โปรแกรมของโรงเรียนไหนก็ได้เลยเหรอ หรือว่ายังไง
ต้องบอกก่อนว่าคือควบเนี่ยก็คือแปลว่าจริงๆจากที่เราเรียนแยกกันใช่สมมติว่าเรียนที่หนึ่ง2 ปีที่หนึ่ง2 ปีพอมาควบกันแล้วก็อาจจะเหลือรวมกันที่ละปีครึ่งรวมกันเป็น3 ปี
อืม
พูดถึง MBA ที่เขารองรับตรงเนี้ยก็คือมีใน Harvard เองก็คือสามารถทำได้ก็คือจะควบกับ
อืม
either MPP คือ Public Policy หรือว่า MPID ก็คือ Public Administration in International Development
อืม
ถ้านอก Harvard ก็คือจะมี MIT Sloan ก็คือที่พี่เรียนแล้วก็มี Stanford มี Wharton แล้วก็มีทัก
โอเค ก็คือมี 5 โรงเรียนที่เขา partner กันแล้วออกมาเป็นโปรแกรมนี้ ซึ่งวิธีสมัครก็คือสมัครแยกกัน แล้วค่อยบอกเขาว่าจะมาเรียนพร้อมกันนะ แล้วเขาก็จะแบบโอเคได้
ใช่ สมัครแยกกันพร้อมกันเลยก็ได้ ยื่นไปพร้อมกันในปีนั้น ถ้าฝั่ง Harvard เขาจะเรียกว่า concurrent degree คือ
อืม
Harvard นะจะแยกแบบ joint degree ก็คือ join กันเองในโรงเรียนอื่นใน Harvard แต่ว่าถ้ากับโรงเรียนข้างนอก Harvard ก็จะเรียกว่า concurrent degree
อืม
ก็ต้องยื่นเรื่องไปทั้งสองฝั่งแล้วบอกเขาว่าเออเราจะทำควบกันนะ แต่จริงๆก็ไม่ต้องสมัครพร้อมกันก็ได้ คือสมัครที่ใดที่หนึ่งก่อนก็ได้ แล้วในเทอมหนึ่งตอนที่เราไปเรียนแล้วอ่ะในที่ที่เราได้
อืม
เราก็ยื่นของอีกที่หนึ่งก็ได้
เพิ่มอืม
เพราะว่ามันยังเหมือนมีเวลาอยู่ เพราะว่าเรายังไงเราต้องเรียนที่แรกไปก่อน1 ปี
อ๋อโอเคก็แล้วแต่ว่าสะดวกแบบไหนถ้าวางแผนควบคู่กันมาบางทีถ้าเกิด Go MBA เขียนว่าอยากช่วยเรื่องนี้แล้วสมัครคู่กันก็อาจจะ support story ก็แล้วแต่ strategy ของแต่ละคนขอแตะเรื่องวิธีการสมัครนิดนึงของ MBA มีวิดีโอเล่าเยอะละแต่ของ HKS ล่ะคะวิธีการสมัครเป็นยังไงบ้างต้องใช้คะแนนอะไรหรือเปล่า
ตอนที่ใช้พี่ก็คือสอบเพื่อมายื่น MBA แล้วพี่ก็ใช้ GMAT ยื่นไปสมัครก็ตอนนั้นปี
อืม
2015 ไม่มีสัมภาษณ์คือเขาบอกว่าเออเขาอาจจะเรียกสัมภาษณ์เป็นบางกรณีแต่อย่างของพี่ก็คือยื่นไปสมัครยื่น essay ไปแค่นั้นละ
อ่า
ข้อดีอย่างคือค่าสมัครมันก็ถูกกว่าสมัคร MBA
อืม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 
ค่าเรียนก็ถูกกว่า
แต่ก็คือต้องมีการใช้คะแนน เพราะฉะนั้นถ้าน้องมาสมัครที่สนใจก็ต้องไปสอบเหมือนกัน
ใช่
แล้วก็เขียน essay ก็ไปดูคำถามในเว็บไซต์ได้ ทีนี้พอบินมาเรียนแล้วเมื่อกี้บอกว่าทั้งหมดจะเรียน3ปีด้วยกัน แล้วก็คืออย่างละปีครึ่ง ตอนนั้นของพี่มิกเป็นยังไงบ้างคะ เรียนอะไรก่อน
ก็ไปเรียน Sloan ก่อนปีหนึ่งแล้วก็ไปเรียน
อืม
hks ปีหนึ่งแล้วก็เรียน hks ต่อไปจนถึงปีที่3จนจบเราก็ค่อยกลับมาเรียน Sloan ในครึ่งปีสุดท้ายคือในเทอมสุดท้าย
อ่าโอเค hks อยู่ตรงกลาง
แต่ว่า แต่ระหว่างที่เราเรียน hks อะในปีที่2เนี่ยก็คือจริงๆเราก็มาลงคลาสที่ Sloan คือเหมือนกับปกติเวลาเราไปเรียนมันจะมีแบบว่า
อ๋อ เป็น elective
minimum amount of credit เราต้องเรียนให้ถึงเพื่อที่เราจะจบใช่ไหมแต่ว่า MIT Sloan ไม่ได้ลดให้
ใจร้ายจัง
เพราะฉะนั้นระหว่างนั้นก็ต้องวิ่งไปวิ่งมาระหว่าง Harvard กับ MIT
โอเค แต่ว่าโชคดีก็คือยังอยู่เมืองเดียวกันอ่ะงั้นเดี๋ยวให้เล่าประสบการณ์ก่อน เมื่อกี้บอกว่าเริ่มเรียนที่ MIT อ่ะเรียนที่ MIT เป็นยังไงบ้างคะ ประทับใจอะไรบ้าง
ประทับใจหลายอย่างนะโรงเรียนก็สวยดีอยู่ติดแม่น้ำก็เพื่อนๆทุกคนก็แบบ
อืม
nice แล้วก็เก่งแล้วก็คือมันก็ไม่ใช่แค่ใน Sloan แต่มันก็เป็น beyond จากนั้นก็คือ MIT as a whole แล้วก็จะได้เจอคนเก่งๆก็คงบอกว่ามันก็ไม่ใช่แค่ใน MIT ด้วยเพราะว่ามันก็คือ beyond นั่นก็คือแบบบอสตันใช่ไหมมันก็มีคนอื่นจากโรงเรียนอื่นที่เราได้เจอในอีเวนต์ต่างๆ
โอเค MIT เนี่ยมันเป็นโรงเรียนดังด้านแบบวิศวะมากๆ มันส่งผลกระทบกับ MBA ไหมคะ ว่าแบบเว้ยเต็มไปด้วยวิศวะเพราะพี่มิกก็แบบวิศวะเหมือนกัน
ที่ว่ามันก็กระทบนะเคยดูแบบ class profile ที่มันเป็น stat ว่าแบบ break down มาว่า
เข้าไปกี่คนนะ
background ของนักเรียนที่แบบมาเรียนแบบ
อืม
undergrad เรียนอะไรมา
อืม
MIT นี่ก็คือมีแบบ STEM แบบโดดขึ้นมาเลยจากโรงเรียนอื่น
อืม ก็คือมาจาก Engineer Background เนี่ยเยอะหน่อย even ในคลาสของ MBA ทั้งหลาย แล้วมีวิชาที่ประทับใจไหมคะที่แบบเด่น
วิชาที่ประทับใจก็มีวิชาชื่อ Industrial Economics ก็จะพูดถึงแบบการเอา Economics มาแบบ apply ในเรื่องของ business ถ้าพูดถึงแบบจุดเด่นใน MIT ก็ดังเรื่อง tech แล้วก็ finance เป็นด้านที่คนที่มาก็อาจจะแบบโฟกัสเรื่องนี้ หรือว่าคนที่ไม่ตั้งใจมาโฟกัสเรื่องนี้บางทีเราก็อาจจะโดน influence โดยเพื่อนๆที่สนใจในเรื่องนี้หรือว่า
อืม
คมรอบข้างเราที่อาจจะทำให้เรามีความสนใจในด้านนี้ หรือว่ามีความรู้เรื่องนี้มากขึ้น แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ Sloan ดังคือ action learning
อืม
มันก็จะเป็นพวก lab ทั้งหลาย lab ก็คือเราก็ไปทำ consulting project ให้กับบริษัทเป็นระยะเวลาช่วงหนึ่งประมาณแบบ3เดือนถึง6เดือน หรือว่า
อืม
G Lab ก็คือ Global Entrepreneurship Lab ที่ก็ไปอยู่อาร์เจนตินามา3อาทิตย์
อ่าก็คือมีแบบให้ลงมือทำจริงๆแล้วมีวิชาที่เน้นเป็นแนวนี้เยอะโอเคทีนี้มาเรียน HKS ละอ่ะปีที่สองที่มาแทรกตรงกลางก่อนที่จะไปจบที่ MIT อีกรอบหนึ่งที่ HKS เรียนเป็นยังไงบ้างคะแล้วก็มันมีเห็นเมื่อกี้มีพูดว่ามี major หลายสายเหมือนกันมีหลายโปรแกรมให้เรียนอยากให้อธิบายนิดนึงว่าแต่ละโปรแกรมใน HKS ที่ offer อะค่ะมันคืออะไรและแตกต่างกันยังไง
คือของที่พี่เรียนเองก็คือ MPA ตัวย่อชื่อว่า Master in Public Administration ซึ่งก็คือเหมือนเมื่อกี้
อืม
MBA มันคือ Business Administration ใช่ไหมมันคือบริหารธุรกิจ อันนี้มันก็คือบริหารรัฐกิจ มันจะมีภาษาไทยที่เรียกว่ารัฐประศาสนศาสตร์เลย
ยิ่งฟังยิ่งงง
มันก็คือแทนที่เราจะเรียนมาจัดการแบบ private sector เราก็เรียนมาจัดการอะไรที่มันเป็น
Public
public sector เป็นเรื่องภาครัฐอย่างนี้แต่มันก็จะมี ความต่างกัน
อืม
โปรแกรมที่พี่เรียนก็คือเป็นโปรแกรมที่เหมือนสร้างมาสำหรับคนที่มีโทมาแล้วใบหนึ่งหรือว่ากำลังเรียนโทควบคู่กันไปอยู่ก็คืออย่างที่ทำ dual degree อะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วคือต้องบอกก่อนว่า hks ไม่ได้มี dual แค่กับ MBA นะก็คือมี Law School Med School หรือว่าใน Harvard ด้วยกันเองก็คือมี Design School Education School อะไรเงี้ยใครสนใจแต่ว่าไม่ได้สนใจ MBA ก็ลองดูก็ได้ก็อาจจะได้ความรู้ด้าน policy มาเพิ่มถ้าเกิดเรียน dual
อ่า อืม
ซึ่งโปรแกรมที่เรียนเนื่องจากเขาก็มองว่าเออเรามีโทมาละก็คือเราก็แบบเรียนอะไรมาเยอะละมีประสบการณ์พอสมควรมันก็เลยเป็นแบบ
อืม
elective หมดเลยก็คือในโรงเรียนเนี่ยเราจะเลือกเรียนอะไรก็ได้ ก็มีข้อจำกัดอยู่เล็กๆ ก็คือเหมือนเขาจะมี requirement distribution ว่าแบบมี 3 category ก็คือมี economics and quantitative analysis category management leadership and decision science แล้วก็อีกอันนึงคือเป็นเรื่องของ public ethics แล้วก็ political institution ก็คือต้องลงใน3หมวดเนี้ยอย่างน้อยหนึ่งตัว แล้วที่เหลือก็ลงอะไรก็ได้เลย
อืม ก็คือมีวิชาบังคับแค่สามตัวที่เหลือก็ตามใจ
มันไม่ได้เป็นวิชาบังคับด้วยอันนี้มันเหมือนเป็นหมวด
หมวด
แบบมี list มาให้ว่าแบบในหมวดนี้มีวิชาอะไรบ้าง
อ่า
เราก็ไปจิ้มเราก็แบบอยากเรียนนี้ อีกหมวดหนึ่งอยากเรียนนี้อะไรเงี้ย
โอเคอันนี้ก็เป็นข้อดีของโปรแกรมนี้ที่แบบหลากหลายแล้วก็ค่อนข้างเปิดกว้างอันนี้คือ MPA Public Administration แล้วอีกโปรแกรมหนึ่งคือ Public Policy
ก็คือเป็น Master in Public Policy อันนี้เป็นสำหรับเด็กที่เพิ่งจบมาเลย บางคนก็คือมาเรียนจาก undergrad ก็ต่อมาเรียนเลยว่าหรือว่าอาจจะมีประสบการณ์ทำงานมานิดหน่อย2-3ปีอะไรเงี้ย
อืม
ก็คือจะมาสมัครโปรแกรมเขาก็จะเหมือนคล้ายๆไปเรียน MBA มันจะมี core classes มาว่าแบบโอเค นี่เป็นวิชาที่อยู่ต้องรู้ใน field public policy นะอะไรเงี้ย แล้วก็น่าจะ core class ประมาณ2เทอมก็คือปีแรกก็อาจจะต้องมีแบบเขียน policy analysis หรือมีแบบ seminar หรืออะไรพวกเนี้ยคอนเซ็ปต์ก็คือสำหรับเด็กที่ประสบการณ์น้อยหน่อยเขาก็จะวางแบบ foundation ให้เยอะหน่อย แล้วที่เหลือก็จะเป็น elective
อื
ก็นอกจากนี้ก็คือจะมี Mid Career Program Mid Career MPA เหมือน MPA เนี่ยแหละ แต่ก็สำหรับคนที่มีประสบการณ์เยอะหน่อย เรียนแค่ปีเดียว คือคนในโปรแกรมเนี้ยก็อาจจะเป็นหลายๆคนที่เจอก็แบบ high profile มากๆ คือประสบความสำเร็จในชีวิตมาเยอะ ก็บางคนก็อาจจะอยากได้ความรู้เพิ่ม บางคนก็อาจจะอยาก take a break อะไรเงี้ย ก็แบบเออมาแบบอยู่ Cambridge ชิลๆหา network ใหม่อะไรเงี้ย
ก็สำหรับคนที่สนใจก็ไปศึกษาหาข้อมูลได้ แต่ส่วนมากอยากรู้ว่าแบบตอนที่เรียนอย่างเงี้ยค่ะ คือมันวิชามันเป็นยังไงแล้วเขาสอนเป็นยังไงเป็นแบบเป็นเคสหรือเปล่าเป็นเลคเชอร์แล้วเรียนจบแล้วแบบวิชาเหล่านั้นเนี่ยเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้าง
วิชาจริงๆมันก็หลากหลายมากเลย แต่ว่าลองตัวอย่างอย่างที่เรียนมาแล้วกัน ซึ่งเอาจริงๆนะตอนเนี้ยก็คือไม่ได้ใช้หรอก เพราะว่า ไม่เกี่ยวกับงานที่ทำอยู่ แต่ถามว่ามันมีประโยชน์ไหมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องต่างๆ ในโลกที่เรามองเห็นอย่างเงี้ยเยอะขึ้นตัวพี่เองอ่ะคือจริงๆตอนแรกก็มีค่อนข้างมีโฟกัสนะแบบตั้งใจว่าเฮ้ยเราอยากทำ
ว่าง
international development เราคิดว่าเฮ้ยรู้สึกว่าอยากแก้ปัญหาการศึกษาไทย เราก็แบบตอนนั้นมีไอเดียแบบเป็น edtech startup อย่างนี้ด้วยนะ
อืม
ก็เลยแบบว่าโอเคแบบเข้าไปเราก็มีวิชาที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากไปเรียนตั้งแต่ตอนทำใบสมัครแล้วก็ว่าตอนทำ research นะก็มีวิชาอย่างเช่นวิชาชื่อ Why are so many countries poor volatile and unequal พูดถึงเรื่องแบบเฮ้ยทำไมแต่ละประเทศมันมีความเจริญเติบโตไม่เท่ากันทำไมบางประเทศมันยังแบบล้าหลังอยู่ แล้วก็คนสอนก็คือแบบ professor Ricardo Hausmann ก็คือเคยเป็นเหมือนแบบรัฐมนตรีที่เวเนซุเอลาเป็น
อืม
chief ของ IADB มาก่อนอะไรเงี้ยแต่ทีเนี้ยพอเรียนไปเหมือนคือเขาก็มาสอนแบบ framework ที่เขาแบบพัฒนาขึ้นมาตลอดระยะเวลาที่เขาทำงานแบบหรือสอนมา
อืม พัฒนา
ใช่ไหมก็ได้เรียนรู้
อืม
framework ต่างๆ ก็ diagnostic ก็เริ่มเอ๊ะหรือว่าจริงๆปัญหาในประเทศไทยมันไม่ใช่ education คือสำหรับเรื่อง growth จริงๆว่าเราต้องใช้
อ่าเป็นเรื่องรายได้หรือเปล่า
bottleneck อื่นก่อนหรือเปล่า ก่อนที่จะมาคิดเรื่อง education อะไรเงี้ยก็หลังจากนั้นก็เริ่มเขวแล้วก็เริ่มเราก็แบบเออมีความสงสัยในหลายๆอย่างก็ลงไปหลายวิชามาก มันเนื่องจากว่ามันเป็น Harvard อะไรเงี้ยมันก็มี big name อยู่หลายคนเหมือนกัน
อ่ากระทบไหล่คนดังอืม
ก็จะมีอย่างเช่นด้าน media training อะไรแบบ communication ก็คือมีวิชาชื่อ The Making of Politician ก็คือสอนโดย Steve Jarding ที่ก็เป็นชื่อดังในวงการอยู่เหมือนกันแบบลูกศิษย์ใน hks จบไปก็ไปเป็นแบบ speech writer ให้โอบามาอะไรเงี้ยเขาก็จะมาสอนว่าเทคนิคการแบบเป็นนักการเมือง
อืม
ซึ่งหลักๆ คือการพูด
หาเสียงอะไรอย่างเงี้ย
การ communicate มีเทคนิคอะไรบ้างอะไรเงี้ยอย่างเช่นการไปสัมภาษณ์ในห้องส่งหรือการแบบ
อืม
block and bridge อะไรเงี้ย เช่นพวกนักการเมืองอาจจะชอบแบบตอบไม่ตรงคำถามแล้วก็โยงไปเรื่องอื่นหรืออะไรเงี้ยมันก็เป็นเทคนิคที่เขาสอนมา
เปลี่ยนประเด็นอะไรอย่างงี้อืม
ใช่เขาก็ยังสอนเรื่องแบบ running for office อะไรเงี้ย มันก็เป็นวิชาแบบฝึกเขียน campaign plan อะไรเงี้ยว่ามันต้องดูอะไรบ้าง ดูแบบ electoral district ดูแบบจำนวน stat อะไรประมาณนี้ก็มีวิชาอย่าง Great Power Competition in International System อันนี้ก็สอนโดย Nicholas Burns ซึ่งเคยเป็น US Ambassador ไปที่ NATO อะไรเงี้ย ก็เป็นคนที่สอนสนุกเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นแบบวิชากับ geopolitics ก็เป็นเรื่องของสถานการณ์ปัจจุบันนะตอนที่เราเรียนก็มา
อืม
เป็นทั่วโลกเกี่ยวกับแบบเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโลก ตอนนั้นก็มีเรื่องจะมีเรื่องของซีเรียที่อาจจะโดน back ด้วยทั้ง US หรือว่าอีกฝั่งเป็นรัสเซียอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ dynamic อะไรพวกเนี้ยหรือแม้แต่เรื่องแบบcyber security อะไรเงี้ยก็พูด แล้วก็ที่ชอบ ของวิชานี้ก็คือตอนสอบ final อ่ะมันจะเป็นเหมือน oral exam ตัวตัวกับอาจารย์ ก็คือเข้าไปนั่งคุยกับเขา
อ๋อ
แล้วเขาก็จะถามเลือกจากเรื่องอะไรก็ได้
discuss
random มา แล้วก็มาถามแล้วเราก็ต้องตอบเขาให้ได้
อืม
ก็นั่งคุยกันไปตลอด
ถามอะไร
อย่างเรื่องมาถามว่าคิดยังไงกับ ISIS ว่ามันจะเป็นยังไงต่อหรืออะไรเงี้ยหรือว่าคิดว่าอินเดียเนี่ยเป็น great power เป็น middle power หรือแบบเป็นยังไงแล้ว strategy ควรจะเป็นยังไง คิดว่าอินเดียแบบจะไปทางไหนต่ออะไรประมาณนี้
อืมเป็นคำถามที่แบบแนวแบบเชิงกว้างแล้วก็วิเคราะห์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรอบโลกก็แบบเหมือนตัวโปรแกรมนี่คือถ้าเกิดใครอยากเป็นนักการเมืองหรือว่าแบบอยากบริหารประเทศคือมีให้หมดทุกแนวเพราะว่าเหมือนดูจะแจก
อันนั้น
framework แล้วก็แบบสอนหาเสียงสอน how to be politician ก็คือแบบกิ๊บเก๋มากๆแล้วก็ connection นี่ก็คือแน่นแฟ้นเลยส่วนมากคนในรุ่นเนี้ยค่ะจบไปแล้วเขาไปทำอะไรกันโดยเฉพาะคนที่ถ้าไม่ได้เรียน dual degree ส่วนมาก dual degree จะไปทำงานฝั่ง MBA กันซะเยอะเนอะแต่แบบอย่าง HKS เพียวๆอย่างเงี้ยค่ะเขาไปทำอะไรกันอะ
ก็ไปทำ public sector ไปทำ State Department ที่อเมริกาอันนี้พูดถึงแบบบางคนก็เป็น US citizen หรือบางคนที่ไม่ได้เรียน
อืม
dual degree ก็ตามก็ไปทำ McKinsey อะไรอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันก็คือ
ก็คือบางคนก็อาจจะเปลี่ยนสายมา business แล้วถ้าคนไทยที่ไปเรียนนะคะ
ใช่ บางคนก็คือได้ทุนมาจากกระทรวงต่างๆแบงก์ชาติอะไรเงี้ยของไทยอันนั้นก็คือ
อ่าก็กลับมาทำงานด้านนี้
ต้องกลับไปทำงานที่สังกัดตัวเองก็ใช้ทุน
โอเคได้แต่ก็คือถึงแม้ว่าไม่ได้ทำงานด้านนั้นนะแต่มันก็เหมือนน่าจะช่วยให้แบบพี่มิกก็เข้าใจโลกมากขึ้นแล้วก็แบบเผื่อในอนาคตนะคะเห็นพี่มิกสนใจด้านนี้อยู่ก็จะไป
ใช่
run ก็ได้ <laughs> อะไรอย่างนี้โอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่มิกมากๆเนาะที่มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังตั้งแต่เรียน MIT แล้วก็มา HKS นะคะสุดท้ายให้ฝากถึงน้องๆที่สนใจเรียนด้านนี้หรือว่า Dual Degree ก็ได้ค่ะ
ก็สำหรับตัวพี่นะจากประสบการณ์ตัวเองก็รู้สึกว่าจริงๆเรารู้สึกว่าเรามีเวลาเพิ่มจากคนอื่นใช่ไหมเรามีเวลาในการ explore มีเวลาในการไปลงวิชาเพิ่มหรืออะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะมันก็ยังผ่านไปเร็วมากอยู่ดีก็ต้อง plan ชีวิตตัวเองดีๆเพราะเวลามันก็จำกัด
อืม
สุดท้ายเชื่อว่าหลายๆคนพอไปอยู่ตรงนั้นก็มีความ FOMO อันนี้ก็จะยิ่ง FOMO เพิ่มอีกจะเป็นเหมือนพี่ที่ไม่ค่อย
อืม
plan อะไรเท่าไหร่แต่ว่า overall ยังไงก็จะมีความสนุกมีความสุขในการไปเรียน
มาเรียนนะ
มีเวลาที่ดีได้
อืม อืมอืมอืมเฮ้ยอันนี้สำคัญมากๆเพราะว่าเวลามาเรียนคือแบบ2
ครับ
ปี3 ปีเหมือนจะนานแต่จริงๆคือแบบแป๊บเดียวไปเลยต้องรู้นิดนึงว่าจะมาเอาอะไรบ้างจากที่มาเรียนจะได้เลือกวิชาลงถูกขอบคุณพี่มิกมากค่ะ